สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาหาดสังวาสกันนะฮะ มา มาดูที่พักกัน แล้วก็มาดูบรรยากาศด้วย ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนะฮะ ก็ถือว่าเป็น ลงตรงหาดตะแหวนนะตรงท่าหาดตะแหวนเขาคือ อยู่ทางด้าน ซ้ายแล้วกัน ถ้ามองออกทะเลนะ อืม แต่ถ้าลงท่าเรือมามันก็จะเลี้ยวขวาก็เจอเลย ลงเรือมานะฮะ ถ้ามองเข้าเกาะเนี่ยก็จะเป็นอยู่ทางขวา นี่สะพานที่เขา <laughs> เพิ่งมีข่าวกันไป ประมาณนี้ น้ำใสสวยนะฮะ แล้วก็วันนี้ก็จะเห็นแสงสีฟ้าชัดหน่อย มาเดินดูกันไปเลย มาถามกันไปด้วยกัน มีน้องมาถ่าย อย่าพิงรั้วมากนะฮะ มันของมันเก่าแล้ว ตกลงไปบาดเจ็บบาดเจ็บตายกันได้นะฮะ ก็จะมีร้านไอทะเลอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นร้านนั่งชิลนั่งกินนั่งเดิมมานะฮะ โหแต่น้ำแบบ คือดีว่ะ <laughs> สีสวยว่ะ อืม สวยใส ปาจิงโก เดินไปนะครับ
ขาวสีขาวถ่ายรูปตรงนี้
เดี๋ยวดูก่อน เดินไปที่พักเดินไปทะลุได้ไหม อ่ะ เดินด้านบนแล้วกัน ทะลุร้านไอทะเลไป นี่ครับบรรยากาศร้าน ว้าว นี่มีเก้าอี้อย่างนี้ด้วยนะฮะ เออ น่านั่งว่ะ ข้างบนนี่แจ๋วว่ะ <laughs> ร้านไอทะเลนี่ที่นั่งแบบชิลๆดีนะนะฮะ เหมือนผมชอบไอ้เก้าอี้อันบนจริงเลย คือดีอ่ะ <laughs> อ๋อ นี่ที่พัก ในตำนานนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สังวานบีช เห็นละป้าย นี่นะฮะ มาดูที่พักในตำนานนิดนึง <laughs> ก็เป็นเต็นท์เนาะ แต่ทำไมตอนนี้ถึงได้เป็น มันเหมือนมันเอาไอ้นี่ออกอะ ทำใหม่หรือเปล่าครับผม สังวานบีชนะ เป็นที่พักอันเดียว ของที่น่าจะเป็นอันเดียวของหาดสังวาน อืม อ้าว สุดท้ายมันคือที่นั่งเหรอครับเนี่ย มันไม่เป็นที่พักไปแล้ว หรือยังไง อืม เดี๋ยวลองไปหาถามกันดูนะฮะ มีใครถามไหมเนาะ เอ๊ะปกติมันเป็นที่พักนะฮะ เฮ้ยแต่อ่างนั้นปกติมันต้องอยู่ในที่พักหรือว่าเขาเปลี่ยนแล้ว ไม่ให้พัก เฮ้ยจริงๆผมจำได้ว่าถ้าผมจะจากที่ผมศึกษาเนี่ยอันนี้คือห้องทั้งนั้นเลยนะที่พัก กลายเป็นไม่มีที่พักแล้วหรือเปล่า สวัสดีครับสอบถามได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
มันไม่มีที่พักแล้วเหรอครับตอนนี้
อ่ามีแต่ชั้นข้างบนค่ะชั้นสามแล้วก็ไอทูฝั่งโน้นค่ะ
มีแต่ชั้นข้างบน อ๋อยังมีอยู่ตรงวุ้นกับข้างบนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
ข้างล่างคือเขาไม่ให้ทำแล้ว
ไม่ให้ทำแล้ว
ใช่สองชั้นนี้คือเขาไม่ให้ทำแล้วใช่
อ๋อ เออขอดูสักห้องได้ไหมครับคุณพี่คืนเท่าไหร่ด้วย
อ่าตอนนี้แม่บ้านทำความสะอาดอยู่ค่ะ
อ๋อตอนนี้ยังไม่สะดวกใช่ไหมฮะแต่อางั้นบอกราคาได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ อ่า
วันเสาร์อาทิตย์คืนเท่าไหร่
เสาร์อาทิตย์ถ้าสำหรับสองท่านอยู่ที่สามพันสามเก้าสิบค่ะ
สามพันสามเก้าสิบนะฮะพร้อมอาหารเช้า
ใช่ค่ะศุกร์ศุกร์กับเสาร์นะคะ
ศุกร์กับเสาร์
สามพัน สามพันสามเก้าสิบอาทิตย์ถึงวันพฤหัสอยู่ที่สองพันเก้าเก้าสิบค่ะ
โอเคฮะ อ๋ออาทิตย์ถึงพฤหัส
ค่ะ
สองพันเก้าเก้าสิบ
ใช่
โอเคครับพร้อมอาหารเช้านะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณพี่
ค่ะ
อ่ะเราก็มาดูบรรยากาศภายนอกเอาเนาะ นี่ก็จะเป็นแนวเต็นท์นะวิวทะเล น่าจะทุกอันนะครับเห็นไหมฮะ นี่ก็จะมีโซนด้านในสุด มีเต็นท์หลายแบบนะเหมือนจะหลายไซส์ด้วยวะเนี่ย มีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กด้วยเห็นไหมเนี่ยใหญ่ อันนี้เล็ก เออ เอออ่ะเรามาดูจากด้านนอกนะ นี่อ๋อข้างล่างนี่เขารื้อไปแล้วนะฮะ ที่ผมเคยเห็นเห็นมุมด้านล่างอืมเขาไม่ให้ทำแล้ว นี่ด้านบนยังมีห้องอยู่นะ โอ้ด้านบนก็ยังเป็นเต็นท์อยู่นะครับ เห็นไหมนี่ แต่ราคาก็แรงอยู่นะก็นะเขาถือว่า อยู่ในหาดประมาณนี้อ่ะ บรรยากาศผมถือว่าก็โอเคนะฮะ แต่ผมว่าร้านข้างๆคือน่านั่งมากสำหรับนั่งชิลนะเมื่อกี้ชอบ นี่ก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะ อ่า เฮ้ยยังจะมีร้านอะไรร้านนั่งชิลแบบอยู่ปลายๆอีกวะ อ่ะไปดูหน่อยเมื่อกี้โทษทีนะครับ เดินย้อนไปก็เห็นอันเดิมนะ ชื่อร้านอะไรวะเนี่ย เขียนหลายอย่างเหลือเกิน ไปถามมาดีกว่า รีเวทหรือเปล่า โอ้นี่ร้านนั่งชิวนะฮะ ก็จะมากาศประมาณนี้ท้ายสุดเลย เออมันก็ได้วิวแบบนึงนะ ค่ะ อันนี้ร้านนั่งชิลนั่งดื่มใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ชื่อร้านอะไรครับคุณพี่
เลอเวฟค่ะ
เลเว
เลอเวฟค่ะ
เลเวฟโอเคครับ เดี๋ยวพูดผิดไปโอเคครับ เปิดถึงกี่โมงครับคุณพี่ ถึงหนึ่งทุ่ม เปิดตั้งแต่
ตั้งแต่สิบโมง
สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับโอเคก็เป็นร้าน ท้ายสุดของหาดสังวาลนะฮะ โอเคงั้นก็คง จบคลิปเท่านี้ด้วยภาพนี้แล้วกัน หาด ประมาณนี้มีที่พักที่เดียว ราคาก็ใช้ได้อยู่ โอเคครับงั้นจบคลิปบ๊ายบาย